นี่นะ เวลาขณะนี้ก็ประมาณ ตีสามตีสี่เนาะ อยู่ที่ตลาดไทยขับรถมาฝ่าฝนมาด้วยนะ ต้องใส่เสื้อกันฝนมาเนาะ ลูกน้องเทน้ำ ใส่ด้วยกันเลยนะตัวใหญ่ก็ใส่ด้วยกันนี่ โอ้ตัวใหญ่มาก เจ๊เดือนเนี่ยร้านเจ๊เดือน อยู่ช่องเจ็ด นี่เจ๊ฟ้า เจ๊ฟ้า ปลาดุก แล้วเปิดแต่กี่โมงอ่ะ
ครับ
แล้วเปิดร้านแต่กี่โมง
ตีสาม
โอ้ เปิดตีสามแล้วไปปิดกี่โมงอ่ะ
เลิกงาน
เลิกงานกี่โมง
ตีสี่
ฮะ
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นบ่
ครับ
อ๋อ ร้านเจ๊เรียมเปิดตีสามเลิกงานสี่โมงเย็นทุกท่าน อันนี้อันนี้จะส่งแล้วไง
ครับ
โอ้ จับส่ง ลังนี้กิโลอ่ะ
ห้าสิบ
ฮะ
ห้าสิบโล
ห้าสิบโลบ่
ครับ
อ๋อ โอเคโอเค อันนี้อะไรปลาทั้งนั้นบ่ ปลาหมดเลยบ่
เอาอยู่นี่เดี๋ยวจัด
อันนี้ปลาหมดเลยบ่
ยังครับ
ฮะ
ยัง
ไม่อันนี้ปลาทั้งนั้นเลยบ่
ครับ
โอ้เอามาพักไว้นี่บ่
ครับ
อ๋อปลาที่เอามาพักไว้นี่ พูดนะโอ้ บ่อเลี้ยงปลา นี่เขาเลี้ยงตรงนี้แล้วเอามาขายตรงนี้พี่น้องทุกท่าน โอ้มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนาะ อันนี้ปลาฝอยตัวนี้ปลาฝอย ครับ ตรงล่างตรงข้างตรงนี้เนาะ สวยงามมากพี่น้องใหญ่อลังการทุกท่านใหญ่ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเจ๊เรียมตลาดไทย คนเก่าคนแก่พี่น้องซื้อมาด้วยกันก็ประมาณ ยี่สิบกว่าปีพี่น้องซื้อร้านเจ๊เรียมเนาะ พอดีแกไม่ค่อยมีปลาฝอย ก็เลยผ่านตลอดทุกท่าน นี่ไงร้านเจ รับซื้อจำหน่ายปลาดุกปลาช่อน เจ๊เรียมตลาดไทยทุกท่านเบอร์โทรตามนี้เนาะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สอง ห้า เก้า เจ๊เรียมทุกท่าน นี่เราก็เอามอไซค์มาทุกท่าน ใส่ยัง อันนี้เรียบร้อยเลยไหมเฮ้ยมามัดให้ด้วยดิ มัดให้หน่อย เดี๋ยวไปเอาปลาไหลก่อน อ่ะ อันนี้มันผ่ายัง ผ่ายัง
อ่าหน่อย
อ้าวยังไม่ผ่าเหรอมันจะได้เหรอถ้าไม่ผ่านะ
ได้
ลองได้ลองได้ ปกติจะผ่า พร้อมจะออกเดินทางดอนเมือง ทุกท่าน นะนะหลุดนะห้ามหลุดนะ ห้ามหลุดนะ ไม่หลุดนะ จริงๆเลยจริงๆเลย ชักจะไม่เชื่อใจแล้วไม่ผ่าน
พอแล้วจะกระโดดไปไหน
โดนไหม
มันกระโดดแล้ว
นี่
มันไม่ได้มันไม่มีแรง พอแล้ว
นี่ โอเคโอเค
มันไม่กระโดดไปไหนหรอก
รู้เรื่องเท่าไหร่ ปลาดีแล้วตอนนี้เนาะ ปลา ข้าวฝอยข้าวฝอย โอ้ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ สวยมากเลย